มื้อนี้มาลูบเอา วาย เจ็ดครับ มาเปลี่ยนจอครับพี่น้อง เปลี่ยนจอเดี๋ยวสิเบิ่งให้พี่น้องรีวิวการเปลี่ยนจอให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ผมก็เอาออกเรียบร้อยแล้วครับ เอาถอดขันน็อตขันหยังเอาแบตออกเรียบร้อยรุ่นนี้ต้องเอา ต้องเอาฝาหลังออกก่อนพี่น้องสิเปลี่ยนหน้าจอเพราะว่าแล้วก็เอาฝาหลังออกเอาแบตออกก่อนครับจั่งสิเปลี่ยนหน้าจอได้เด้อพี่น้อง รุ่นรุ่นรุ่นเก่าครับพี่น้อง จอก็ซื้อมาจอก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับ คือลูกค้าไปซื้อจอมาแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าใช้บ่เป็น <laughs> ก็เลยสิมาให้ใส่ให้ครับ เดี๋ยวเพิ่นได้ลอกหน้าจอครับพี่น้อง บ่ต้องอบยากครับเพราะว่ามันเป็นจอเก่าอยู่แล้วครับพี่น้องมันแตกอยู่แล้วแต่ปกตินี่ต้อง ต้องอบครับพี่น้องอบแล้วเป่าแต่ว่าอันนี้มันบ่ได้อบยากครับเพราะว่ามันเป็นจอเก่าอยู่แล้วนะ ง่ายๆครับพี่น้องง่ายๆเลยครับอย่างเงี้ยลูกค้าจอนี่ก็เคยเปลี่ยนมาแล้วพี่น้อง ลูกค้าเคยเปลี่ยนมาแล้วครับ ง่ายเลยพี่น้อง เอาต่อกลาง ง่ายเลยครับ นี่ครับที่จะ เสียเจียวครับพี่น้อง เปลี่ยนหน้าจอ ลอกกาวเลยครับลอกกาวทำความสะอาด ถ้าบ่ลอกออกมันสิลงบ่สนิทพี่น้อง ลงบ่สนิทจอสิอ้าครับ ลอกของเก่าออกก่อน มื้อนี้ก็ว่าสิพากันออกบ้านไปจวดอยู่เดะพี่น้อง <laughs> เอาบ้านพาไปจวดเด้อ เปลี่ยนจอแล้ว
ของไผ
ของลูกค้า ผู้ลางคนว่าก็ซุมื้อนี้ก็มาซ่อมซคือบ่รีวิวให้เบิ่งแหน่นี่แหละครับกำลังเฮ็ดให้เบิ่งครับเปลี่ยนจอ มื้อนี้ลูกชายเปิดลูกชายเปิดร้านครับ เพิ่นว่า พอดีลูกค้าเอามาให้ซ่อมพะนะ ก็เลยได้เปลี่ยนให้พี่น้อง สิ่งสำคัญตัวนี้ลืมบ่ได้เด้อพี่น้อง เปลี่ยนจอนี่ลืมบ่ได้ครับพี่น้อง ลืมปั๊บนี่ปัญหาเกิดขึ้นทันทีเลยครับ ก่อนเราสิเอา คาดว่าสิลองเบิ่งจอก่อนล่ะจอนี่อาจสิลองได้ครับ ลูกค้ารุ่นเก่าผู้ลางคนมันก็ซ่อมแล้วก็ใช้เนาะ ใช้งบประมาณน้อยก็ใช้ก็ ซื้อเครื่องใหม่ไปใช้ บ่ได้ก็หนึ่งครับ นี่เราสิลองเบิ่งก่อนพี่น้อง
เออจะไปยังบ่ ขอน้องแม่เด้อ เออแอร์เราละเรา เออต้องตอบมาตัว
บอร์ดใช้ได้อยู่ ใส่มา
ขอน้องแม่ ซื้อตีน
ลองจอสิทัดได้บ่ครับแล้วแหละ
ซื้อตีนไก่มาไก่
มาลุ้นจอครับ อืม ทดลองเบิ่งจอกันครับว่าจอมันทัดได้บ่ดีกว่าสิว่าซื้อมาใช้ให้ลูกค้า โอเคครับ ถือว่าทัดได้พี่น้องบัดนี้มีหน้าที่ลงกาวครับ อือ ทัดได้ผมจะจอ เตรียมการลงกาวพี่น้องครับลงกาวกัน ลงจอพี่น้องลงกาวจอกัน ผมจะใส่จั่งซี้ก่อนเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ร้อยกาวแห้งครับพี่น้องเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เอาไปเพียงแค่นี้ก็ก่อนพี่น้อง สำหรับผู้เข้ามากดติดตามผู้เข้ามาชมก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ